Good morning students สวัสดีตอนเชา้านักเรียนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณครูแหวน Learn English with Teacher Wan นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด subscribe คุณครูแหวนด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันก่อนเนาะว่าเพลงคุณครูให้ฟังและลองเนี่ยเป็นเพลงอะไรนะคะ Let's listen and sing together First, second, third, and fourth. Fifth, six, seven, eight, nine, ten. First, second, third, and fourth. Fifth, six, seven, eight, nine, ten. Those are those. Don't touch. Don't touch the numbers. cardinal numbers tell us how many or how much of something we have for example this bag has ten cookies in it like these on the other hand ordinal numbers tell us what position or place something's in for instance you might line up the ten cookies to eat them one at a time here's the first cookie and here's the tenth and last cookie yum ริปเมื่อกี้นะคะอ่า <Thank you. S 1> นะคะทีนี้นักเรียนมาดูเพลงงเมื่อกี้เป็นเพลง ordinal numbers นะคะ ordinal <Okay. S 1> numbers ก็คือเป็นตัวเลขนะคะซึ่งบอกตำแหน่งนะคะของสิ่งนั้นๆน,น,นะคะว่าอยู่ตรงไหนอ่าทีนี้ ครูยังไม่พูดรายละเอียดมากเนาะอ่ะเรามาดูเลง cardinal numbers cardinal numbers นะคะบอกตัวเลขเหมือนกันเป็นตัวเลขที่เราคุ้นเคยซึ่ง cardinal number จะเอาไว้นะคะบอกจำนวนของสิ่งของนะคะว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว one two T four five six seven eight nine ten นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะไมไ่มาเรียนเกี่ยวกับ one two three four five six nine ten นะ cardinal number เ,เราไม่ได้เรียนนะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ordinal numbers นะคะ ordinal number ว่ามันใช้งานยังไงนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้นคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะว่า แตกต่างกันยังไงเนาะนะคะซึ่ง ordinal number ก็จะเป็นตัวเลขที่เอาไว้บอกตำแหน่งอันดับของสิ่งของนั้นๆน,น,นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยฝึกให้นักเรียนฟังภาษาอังกฤษนะลูกนะคลิปวิดีโอนี้3นาทีดูความแตกต่างระหว่าง cardinal number ตัวเลขบอกจำนวนกับ ordinal number ตัวเลขบอกตำแหน่งอันดับของสิ่งของต่างๆนักเรียนลองฟังดูนะคะแตกต่างกันยังไง Hello kids Look at these colorful and bright footballs Can you tell how many footballs are there in total Let us count one Two, three, four and five. Do you know these counting numbers are also called the cardinal numbers? Yes. Cardinal numbers tell us the quantity. Hence, there are five footballs in total. Are you ready for the most exciting race ever? Come on, let us find out who is the fastest among all. Look the red ball has come first the blue ball has come second the green one has come third the yellow one has come fourth and the orange one has come fifth look in order to tell the order of the things we have used the ordinal numbers yes ordinal numbers show the position or order of things, wasn't that interesting? now check out the list of the cardinal and อ่าเดี๋ยวนี้ครูจะมาสรุปให้ฟังนะคะ cardinal number ครูบอกแล้วว่าเป็นตัวเลขที่เอาไว้บอกจำนวนว่าสิ่งนั้นมีเท่าไรอ่ะเราดูที่รูปภาพเนาะ รูปภาพนี้คือมีลูกบอลอยู่ทั้งหมด5รูห้าลูกนะคะนักเรียนอ่าเพราะฉะนั้นคำว่า5ลูกเนี่ยเป็นจำนวนนะคะ one two three four five เห็นไหมเราก็ใช้ one two three four five เพราะเอาไว้บอกจำนวนมีทั้งหมด5ลูก ที่นี้นะคะทา้านเรียนได้ดูในคลิปนะคะทัาเรียนจะเห็นว่าลูกบอลทั้ง5ลูกนี้ทำการแข่งขันกันนะคะอ่ะเดยวครูจะย้อนให้ดูนี่นะคะทำการแข่งขันกันวิ่งเข้าสู่เส้นชัยปรากฏว่าคนที่ชนะนะคะอ่าครูพูดผิดลูกบอลที่ชนะได้แก่ลูกบอลสีแดงนะคะซึ่งชนะเป็นอันดับที่หนึ่งเขาก็เลยใช้คำว่า first First, first ก็คือลำดับที่1นนะคะถัดมาลูกบอลสีน้ำเงินเป็นลำดับที่2นะคะเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่2ใช้คำว่า second, second นะคะแล้วก็ลูกบอลสีเขียวเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่3 third, third คือลำดับที่3นะคะสีเหลืองเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่4 fourth, fourth และสุดท้ายคือสีส้มเข้าเส้นชัยเป็นลำดับสุดท้ายภาษาอังกฤษนะคะนั่นอ,อที่5ก็คือ fifth fifth นะคะเห็นไหมนักเรียนนักเรียนสังเกตได้ว่าการแข่งขันเนี่ยใครเข้าเส้นชัยมาเป็นลำดับไหนเขาจะไม่ใช้คาว่า one two t เนาะเขาจะใช้เป็น ordinal number ก็คือ first ลำดับที่1 second ลำดับที่2 third ลำดับที่3 fourth ลำดับที่4และ สบลำดับที่5นี่คือความแตกต่างระหว่าง ordinal number นะคะบอกตำแหน่งของสิ่งของนั้นและ cardinal number ซึ่งบอกจำนวนของสิ่งของว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะทีนี้ครูบอกแลยว่ามันไม่ได้นะคะเดี๋ยวนักเรียนมันไม่ได้ ordinal number เนี่ยไม่ได้บอกเฉพาะตำแหน่งนะคะ ของสิ่งของลนั้นนะคะในการแข่งขันเท่านั้นมันยังมีหลายอีก,อกหลายกรณีนะที่ใช้ o r d i n a ร์นัมเบอนะคะเนาะทีนี้เดี๋ยวให้นักเรียนไปฟังการออกเสียงนะคะ o r ร์เ n อร์นัมเตัวเลขบอกตำแหน่งของสิ่งของเนาะลำดับที่หนึ่งถึงที่สิบกันเลยว่าออกเสียงอย่างไรนะคะให้นักเรียนฟังฟังและออกเสียงตามนะคะจะได้พูดได้ ฟังออกเสียงตามฟังออกเสียงตามถ้าไม่มั่นใจฟังดีๆแล้วค่อยออกเสียงตามนะคะอ่ะโอเค of the month if you've got a calendar in your house go get it and follow along are you ready here we go first Second, second, third, third. ถึงก็คือ ordinal numbers นะคะตัวเลขบอกตำแหน่งของสิ่งของันนั้นนะคะครูบอกแล้วว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ในกรณีที่บอกลำดับที่ของการแข่งขันท่านั้นเนาะอย่างในรูปภาพนี้ก็คือคนที่หนึ่งผู้ชายนะคะ first ลำดับที่สองผู้หญิงคนนี้ล,ลำดับที่สอง second และลำดับที่สาม third อันนี้ก็คือเป็นการแข่งขันนะทีนี้นอกจากการแข่งขันล้วใช้ได้ได้บ้าง ordinal number ใช้บอกชั้นของตึกนะคะนักเรียนอี่ยกันหนึ่งชั้นของตึกนะคะเรียน,นก็สามารถใช้ ordinal number บอกได้ first first, first ก็คือชั้นแรก First, first four ก็คือชั้นแรก second สองนะคะ second four ชั้นที่สอง third third four ชั้นที่สาม fourth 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 four ชั้นที่สี่ใช่ไหมนะคะบอกได้หลายกรณีนะคะการแข่งขันอ่าได้ได้ลำดับในชื่อต่างๆแล้วก็ชั้นของตึกนะคะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่บอกง่ายๆ first second third and fourth นะคะและที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือเราใช้ ordinal numbers นะคะบอกวันที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะทีนี้เราวันนี้นะเราก็จะเรียนนะ,ะวันที่1ถึงวันที่10นะคะเราใช้ ordinal number เป็นการบอกวันที่นะคะวันที่1ก็คือ first first นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า the the first F I R S T เนี่ยอยู่ตรงนี้ the first ก็คือวันที่1แล้วเรียนจะเห็นตัวเลขเลขหกับ S T อยู่ข้างบน1 S กับ T เป็นตัวย่อว่าเนี่ยคือวันที่1ออกเสียงว่า first first อันที่สองนูจะเห็นเลข2แล้วก็ N กับ D เอ็นกับดีย่อมาจากเนี่ยตัวท้ายมันนะคะ second second ก็ <Second, S 1> คือวันที่2วันที่3มนนีจะเห็นเลข3นะคะแล้วก็ A กับ D ซึ่ง A กับ D ก็มาจากนี่ตัวท้ายของคำว่า third third วันที่3วันที่4น้องนีนจะเห็นเลข4ก <c oughs> ับ th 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 จะมา,มาจากไหนมาจากคำว่า fourth r t h นะคะคำลงท้ายของคำว่า f o r t h ก็คือ th อ่าวันที่5นักเรียนจะได้เห็นเลข5ลงท้ายด้วย th. th th ก็คือมาจากตรงนี้วันที่6เรีนเห็นเลขกแล้วก th, ะะ็ th ก็มาจากคำลงท้ายของ sex s x ก็ th เหมือนเดิม th ก็มาจากตัวท้ายของเขาว่า seventh seventh นะคะวันที่แปดทุกเนียนจะเห็นเลขแปดแล้วก็ th เหมือนเดิมมาจากตัวท้ายของเขาว่า s เก่นะ first ลงท้ายด้วย s กับ t นะคะ second n กับ d ไม่เหมือนเพื่อนวันที่หนึ่งก็ไม่เหมือนเพื่อนวันที่สองก็ไม่เหมือนเพื่อนลงท้ายนะวันที่สามก็ไม่เหมือนเพื่อน third third r กับ d ก็ไม่เหมือนเพื่อนวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามไม่เหมือนเพื่อนนะคะแต่ว่าวันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปด เ <9. S 2> และ10ออกเสียงเหมือน c a r d i น่ล n เบ b ร์เลยแต่เราออกเสียงตัว TH ที่อยู่ตรงท้ายมันเพิ่มนะคะเป็นแลกปิ้นออกมาระหว่างออฟันบนฟันล่างเนาะออกเสียงว่าเช่นวันที่สีเนาะ4แล้วก็5 6 7 8 9อ เห,หเหมือน Cardinal Number เลยแต่เราจะต้องออกเสียง th ข้างท้ายนะคะและตัวเห็นไหมตัวย่อของมันก็ยังตั้งแต่ตัวที่4ถึงตัวที่10เนี่ยลงท้ายเหมือนกันก็คือตัวท h นะคะอ่ะทีนี้ก็เมื่อนักเรียนเรียนรูน้วันที่1ถึงวันที่10แล้วนะักเรียนนักเรียนก็มาดูว่านะ,ะถ้าเรียนจะถามว่า วันนี้คือวันที่เท่าไหร่นักเรียนจะต้องถามในภาษาอังกฤษว่า what date is it today อีกรอบหนึ่งช้าๆ what date is it today what date is it today what date is it today date ก็คือ วันที่นะคะนี่วันที่นะคะ What date is it today? What date is it today? วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะมีคนถามเรามาเราก็ไปดูปฏิทินแป๊บนะคะทีนี้นักเรียนดูนะคะอันนี้เราเรียนมาแล้ววันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร จริงนะคะเขาถามวันไหนนักเรียนก็ตอบตามความเป็นจริงเนาะ,ะเวลาตอบก็ให้เรียนพูดว่า it is it is, it is เสียงตม่มไหมลูกเสียงตามนะ it i s แล้วก็ตามด้วยวันที่ภาษาอังกฤษนะคะซึ่งนักเรียนจะต้องบอกวันที่ปัจจุบันนะลูกนะอ่าเช่นวันนี้วันที่18เนาะครูก็พูดว่า it it's e i g h t t h it it e i g h t h นะคะ,ะทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งเราต้องการจะถามเขาว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ออกเสียงว่า what d a e is it today what day is it today what day is it today What day is it today? ตออไปเลยค่ะ it it ตามด้วยวันที่ it it ตามด้วยวันที่นะคะ it it ตามด้วยวันที่โอเคนะคะทีนี้นักเรียนมาดูอ่ะลงทดสอบสินักเรียนวันนี้วันที่อันนี้สมมติสถานการณ์นะคะสมมติสถานการณ์ คูสมมุติว่าวันนี้วันที่สิบสมมุติสถานาการณ์นะย้ำอีกหนึ่งครั้งเรียน h อันนี้ก็คือตัวย่อถ้าคำเต็มก็คือ t e n t h นะคะเนอะเขีน <Okay. S 1> แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวนี้เราเข้าสู่กิจกรรมของเรากันเลยว่าต้องทำอะไรบ้างเนาะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะ อันนี้เราพูดไปแล้วความแตกต่างเราพูดไปแล้วนะคะทีนี้งานงานแรกของเรานะคะก็จะให้นักเรียนนะเอาสมุดครึ่งมาทัดขึ้นมานะคะให้นักเรียนเขียนวันที่1ถึงวันที่10 เป็นภา,ารรษาอังกฤษแล้วอย่าลืมเขียนตัวยอ่อของแต่ละวันด้วยนะคะ,ะเขียนให้มันถูกต้องค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะวันที่หนึ่งเนาะนี่ยังเขียนภาษาไทยเลยเขียนไปเลยนะคะวันที่หนึ่งตัวยอ่อของวันที่หนึ่งก็คืออะไรนะเนี่ย เลขหแล้วก็ s กับ t ซึ่ง s กับ t อยู่ข้างบนเลขหนึ่งะคะไม่ได้เขียนไว้บรรทัดเดียวกันนะเนี่ยนะแล้วก็เขียนคำเต็มคือคำว่า first f i r s t first. first first วันที่1วันที่2เขียนลงไปรูปวันที่2องอเขียนเลขสองลงไปแล้วก็ n กับ d อยู่ข้างบนเลข2นะคะ เขียนคำเต็มเลย second second ทีนี้เรียนจะสังกฤตคุณครูนะสังเกตคุณครูหรือเปล่าเขาว่า first second third จนถึงเขาว่า ten คู่เขียนครึ่งบรรทัดเพราะว่าอะไรมันเป็นคำสับมันไม่ได้เป็นประโยคเห็นไหมสังเกตไหมลูกมามาเดี๋ยวเขียนให้ดูถึงสิบวันเลยนะคะวันที่สามก็คือเลขสามนะ แล้วก็ตัว R กับตัว D ย่อม,มาจาก third third T H I R D วันที่4เขยเลขสี่ลงไปอ่าแล้วก็ T กับ H หางยาวนะ H ขึ้นข้างบนนะคะย่อม,มาจาก Fourth Fourth ตา F O U R T, H. One, T H วันที่ห้าวันที่ห้าก็เลขห้าแล้วก็ T กับ H อ่ะูรูปนิดน,นึงกลัวนักเรียนจะเข้าใจผิดก็เป็นเลขอื่นนะคะย่อม,มาจากอะไรอ่ะคำว่า Fifth F, F I F ที t, h, ตัว H หางยาวนะคะอย่าทำหางสนาวันที่หกเลขหกแล้วก็ T กับ H ย่อมาจากอะไร six s i x แล้วก็ One, t h วันที่เจ็ดนะคะเลขเจ็ดเลยแล้วก็ T กับ H ย่อมาจาก S E V E N T H นะคะอะ่ะขูดเขียนใหม่เพราะว่ากลัวนักเรียนเข้าใจผิดนะคะ Seventh s e v e n นะคะวันที่8เขียนเลขแปด T H ย่อมาจากอะไรคขาว่า e i g h t นะ,ะ E I G H อะ่ะแล้วก็ มี t อยู่แล้วก็แค่ใส่ h เพิ่อมอีกหนึ่งตัว s ว F, F. ะะันที่9ใส่เลข9ก t กับ h อยู่ข้างบนเล็กเย่อมาจาก n i n t h nice nice สุดท้ายลลูกวันที่10นะคะเขียนเลข10ลงไป T กับ H ไว้ข้างบนเลข1กย่อ,ยอมาจาก T, e, T ENTH 10นะคะอันนี้ก็คืองานที่1ให้ในักเรียนเขียนวันที่ตัวย่อและคำเต็มนะคะภาษาอังกฤษนะ,ะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10นะคะอันนี้ก็คืองานที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้งานที่2ของเรานักเรียนก็ทำ เหมือนในรูปภาพคุณรูเลยให้ทําอะไรคะ,ะนักเรียนก็มาดูกันก่อนอันดับแรกนักเรียนเขียนคำถามก่อนลูกเขียนคําถาม What d a t is it today นักเรียนจะเห็นว่าตัว W เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เพราะขึ้นต้นประโยคแล้วอย่าลืม question mark เครื่องหมายคําถามอยู่ท้ายประโยคเขียนให้ถูกต้องนะคะเมื่อนักเรียนเขียนคำถามเสร็จแล้ว What date is it today ให้คำตอบนักเรียนเขียนไป ตัว i ตัวพิมพ์ใหญ่ it it ตามด้วยวันที่ซึ่งนักเรียนจะต้องสมมุตินะคะสมมุติว่าวันที่นักเรียนเลือกอะ่ะเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่สิเท่านั้นนะเพราะว่าเราเรียนวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบไงเราเลยต้องสมมุติสถานการณ์ว่าให้นักเรียนตอบเฉพาะ วันที่1ถึงวันที่10ถเท่านั้นนักเรียนเลือกมา1วันเช่นคุณครูอยากตอบวันที่1อ่าครูก็เอามาเขียนว่า i t it first f i r s t อย่าลืมจุด f u l ส stop ด้วยแล้วนักเรียนวงกลมวันที่1งครูด้วยอ๋อครูจะรู้ว่าอ๋อนักเรียนเขียนวันที่1นี่เอง first first นะคะอย่าลืมวาดรูปปฏิทิน ประกอบมาด้วยนะคะครูจะได้รู้นะ,ะว่านักเรียนบอกวันที่ครูน่ะวันที่เท่าไหร่นะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งคำตอบของนักเรียนจะต้องเป็นวันที่1ถึงวันที่10เท่านั้นเลือกมา1วันนะคะแล้วแต่นักเรียนจะเลือกเลยนะคะอ่าทีนี้นักเรียนก็เขียนคำถามเขียนคำตอบว่ารูปปัินินตกแต่งให้สวยงามลงในกระดาษ A4 นะคะสำหรับงานที่สองของเรานะคะมามามางานสุดท้ายแล้วลูกอันนี้ขอแก้ไขนิดนึงนะคะอันนี้ผิดนะงานที่สามให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะบอกวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเป็นภาษาอังกฤษเช่น first วันที่หนึ่ง second วันที่สอง third วันที่สาม fourth วันที่สี่ fifth วันที่ห้า sixth วันที่หก seventh วันที่เจ็ด eighth วันที่แปด ninth วันที่เก้า tenth วันที่สิบนักเรียนก็บอกเหมือนครูเลยนะเสร็จแล้วให้นักเรียนเอางานเนี่ยชิ้นที่สองขึ้นมาโชว์คุณครูแล้วนักเรียนก็อัดคลิป นะฮะอีกคลิปหนึ่งหรือว่าเราในคลิปเดียวกันก็ได้นะฮะนันเนียนก็พูดคำถามที่ว่า what d a e is it today what d a e is it today วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะถามเองแล้วก็ตอบเองไปเลยค่ะนักเรียนัเรียนก็ตอบ it is ตามด้วยวันที่ซึ่งครูบอกแล้วว่า ใครเรียนเลือกมาตอบ1วันที่เป็นวันที่หถึงวันที่10เท่านั้นนะเพราะว่าเราเรียนคําศัพท์วันที่หถึงวันที่10อยู่เนาะโอเคนะลูกนะอ่าอันนี้ก็เป็นงานทั้งหมดกิจกรรมทั้งหมดที่เราจะได้เรียนรู้นะคะค่ะทำมาให้ครบเนาะนักเรียนคุณครูแหวนรอติดตามอยู่นะคะอ่ะพบกันในคลิปหน้า See you, bye bye